สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel May Tarot นะคะ วันนี้เราดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ จะได้คบกันต่อไปนะคะ หรือว่าจะอย่างไรนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามารับฟังนะคะ ถ้ามีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวดูว่าไพ่ก็จะขึ้นมาว่ายังไง ก็จะอ่านไปตามหน้าไพ่แบบนั้นนะคะถ้ามีคู่ครองอยู่แล้วคนของคุณนะคะ กับคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนเก่าใดๆยังไงอ่ะดูว่าพลังงานในไพ่เขาจะว่าอย่างไรบ้างนะ ขอให้ไพ่อ่านออกมาได้อย่างถูกต้องด้วยเถิดนะคะ ขอ ดูหน่อยค่ะว่าความสัมพันธ์เป็นอย่างไรตอนนี้ของคนที่เข้ามารับฟังเป็น Devil นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์มีพันธนาการนะคะรักซ้อนรักสามเศร้าหลายเศร้าได้นะคะ หรือว่าคนที่คุณดิวอยู่นะคะ มีคู่ครองมีคนรักอยู่แล้วนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์เพิ่งเกิดการหึงหวงกันเกิดขึ้นนะคะ Devil ความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะ จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ จากวันที่คุณเข้ามารับฟังนะคะ Eight of Pentacles นะคะ หนึ่งเหรียญ คือเหมือนโชคเข้าข้างคุณนะ คุณจะต้องการเขาหรือไม่ต้องการก็ตามนะคะ นี่ขึ้นอยู่ที่คุณนะ แต่ว่าทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งให้คุณแล้วนะคะ คนคนนี้หรือว่าคนที่คุณต้องการเนี่ย เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยื่นให้คุณ ถ้าคุณยังต้องการเขาอยู่ยังรักเขาอยู่และก็คิดว่า คุณรับได้ในสิ่งที่เขาเป็นหรืออะไรก็ตามเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกไปมันมี Devil เกิดขึ้น มันก็มีเรื่องราวที่แบบ ทำให้เสียใจหรือทำไม่ดีต่อคุณไป ทำไม่ดีต่อกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนึ่งเหรียญนะคะ ก็มองว่ามันเป็นโอกาสของคุณมันเป็นทางของคุณแล้วนะคะ เป็นแบบโชคของคุณแล้วจากวันนี้ที่คุณเข้ามารับฟังนะคะ ความสัมพันธ์นี้คือเหมือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างคุณอะนะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ ความสัมพันธ์คุณและเขานะคะ แนวโน้มจะเป็นอย่างไรต่อไป หนึ่งดาบหนึ่งหนึ่งขึ้นมาชัดเจนตามที่อ่านไปนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ว่าคุณต้องการอะไรก็ตาม เขาจะตามใจคุณนะคะ หรือจะกลับมาทำในแบบที่คุณต้องการนะคะ เขาจะขอโอกาสจากคุณค่ะ คุณเท่านั้นที่เป็นผู้ให้โอกาสเขานะคะ และคุณเท่านั้นที่เป็นผู้ถูกเลือกนะคะ และคุณเท่านั้นที่เป็นผู้เลือกด้วยนะคะ เขาจะทำอย่างไรคะหนึ่งหนึ่งขึ้นมานะ อาจจะตัดความสัมพันธ์นั้นให้หรือเขาสองคนถ้าเขามีคนอื่นนะถ้าเขามีคนอื่นก็จะไปตัดความสัมพันธ์นั้นให้นะหรือว่าก็สองคนนั้นก็จะมีเรื่องราว ที่จะต้องแยกทางกันอะไรแบบนี้นะคะหรือถ้าคนคนนั้นไม่ได้มีใครจริงๆเป็นติดงาน ติดเพื่อนติดเหล้าติดยาได้นะ ก็จะตัดตรงนั้นออกไอ้สิ่งที่เป็นประเด็นเป็นปัญหาให้คุณนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ ให้เขาเด้งออกมาเองเนาะ <laughs> ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ 9ดาบ 10เหรียญ 4ไม้เท้า 9ดาบนะคะ ทนต่อไปไม่ได้นะคะเขาก็เครียดเหมือนกันนะ คุณก็เครียด เขาก็เครียด พอทีนี้พอเขาทำคุณเครียดนะคะ เขาก็เครียดเหมือนกัน มันเหมือนกับว่า เขารู้ตัวนะ รู้ตัวกับการกระทำของเขานะคะ เขามองว่าคุณเป็นความอบอุ่นความผูกพันบ้านนะคะ ไม่มีใครแทนคุณได้อีกแล้วนะคะ บางคนนะคะ มี plan ที่จะกลับมา commitment ชัดเจนนะคะ คนคุยจะกลับมาชัดเจน คนรักหรือเป็นแฟนกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะแต่งงานนะ มี plan แต่งงานเกิดขึ้นนะคะก็เหมือนทำยังไงก็ได้ ให้คุณอภัยให้เขาในเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ หรือถ้าใครบางคนไม่ได้มีปัญหากัน แต่ก็เนี่ยมี Devil ไอ้สิ่งที่ไม่ดีอย่างที่บอกนะคะ การติดเพื่อนติดเหล้าติดอะไรก็ตามอะนะ ก็จะจัดการเรื่องนั้นให้คุณนะคะ ก็อย่างที่บอกคุณจะเป็นผู้ชนะในความสัมพันธ์นี้นะไพ่ชัดเจนมากเลย 11 แล้วก็มี 10 นะ ขึ้นมานะคะ นี่ไพ่ Twin Flame ไพ่ครอบครัว ไพ่แต่งงานนะ มี plan การวางแผนที่จะแต่งงานกับคุณนะคะ ทุกวันนี้จากบอกว่าเขาก็นอนไม่หลับกับการกระทำของตัวเองนะ เดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่นกลางคืนนะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อไปกับความสัมพันธ์นี้คะ ไม่อยากออก เดี๋ยวจะเปิดเองก็ได้ค่ะ นะออกแล้ว ราชาถือถ้วยเขาฝากไพ่มาบอกด้วยว่าเขารักคุณนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เขากำลังตัดสินใจแล้ว มองว่าเขาตัดสินใจได้แล้วด้วยนะคะ ก็กำลังจบกับอีกทางหนึ่งนะคะ หรือจบอะไรก็ตามนะคะ ก็จะกลับมาแก้ไขให้คุณนะคะเขารักคุณค่ะ หรือบางคนนะ พอไพ่ขึ้นมาเนี่ยปัญหามันแทบจะไม่มีเลย หรืออาจจะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ เหมือนคนคนนี้เขาได้หึงหวงคุณ มีการหึงหวงคุณอะไรบางอย่างเนาะ แล้วก็เลยอยากที่จะชัดเจนให้กับคุณไปเลย คนอื่นๆจะได้รู้ว่าคุณมีเจ้าของแล้วนะ ประมาณนี้ค่ะนะ คุณไปตามให้เขานอนไม่หลับ <coughs> นะคะ ข้อความถึงคุณสักหน่อย3ใบ เขาอยากจะพูดอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ เขาอยากจะพูดอะไรเพิ่มเติมกับคุณ Temperance นะคะตอนนี้ใจเย็นลงแล้วค่ะตัวเขานะก็อยากคุยกับคุณนะคะ บางคนเพิ่งเคลียร์เพิ่งคุยกันไปนะคะ ก็ จะมีการปรับความเข้าใจ ถ้าบางคนยังไม่ได้คุยเร็วๆนี้นะคะ 1-2 วันนี้เลยนะคะจะมีการปรับความเข้าใจกันนะคะ ข้อความถึงคุณค่ะ เขาอยากคุยกับคุณอยากปรับความเข้าใจ เด็กถือถ้วยดูไพ่สิ ขอโทษ ขอโทษจริงๆนะแล้วก็รักนะคะ อย่างที่บอกถ้าไม่ได้มีปัญหาก็คือเขารักคุณเนาะแล้วก็กำลังเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นะคะแล้วก็จะเริ่มต้นชีวิตกับคุณ จะเริ่มต้น commitment ที่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ที่ทำให้คุณกับเขามีความสุขนะคะ ถ้ามีปัญหาไปทำเรื่องไม่ดีไป จะกลับมาขอโทษมาง้อ มาตามมาง้อมาตามใจ อีกใบหนึ่งค่ะ อยากบอกว่าอะไรคะ เขาดูคุณอยู่ เขาดูคุณอยู่ตลอดเลยนะคะ ดูทุกทางที่ดูได้โซเชียล รูปคุณ เซฟรูปคุณไปดู หรืออาจจะเห็นความทรงจำที่มีร่วมกันกับคุณได้ หรือว่ามีรูปของคุณอยู่นะคะJustice โอเค อีกใบหนึ่งสำหรับบางคนที่คนคนนี้ที่คุณถามถึงถ้ามีคนอื่นอยู่ใช่ไหมคะคนอื่นๆ <laughs> คนอื่นๆนะคะ คือมันมีความถูกต้องอยู่ มันมีความถูกต้องแล้วก็ความหลงคุณถูกต้องกับอีกคนนึงหรืออะไรบางอย่างในไพ่ขึ้นมานะคะ มันเหมือนกับว่า คืออย่างที่บอกเขาจะกลับมาทำให้ถูกต้องนะ เป็นไพ่แต่งงานขึ้นมาถึง3ใบ4ใบ4ใบนะคะ ที่เปิดมาทั้งหมดนะคะ ก็คือความชัดเจนถูกต้องยุติธรรมให้กับคุณจะกลับมาทำทุกอย่างอะอย่างที่บอกตามใจคุณนะ จะกลับมาง้อคุณรอบนี้นะคะก็คือว่าเรามาตกลงกันว่าจะเอายังไงนะคะนี่สำหรับคนที่มีปัญหามีกรณีกันไปในเรื่องรักสามเศร้าหรือในเรื่องอื่นๆนะคะ ที่เขาไปติดพันอยู่นะคะ หรือถ้าบางคนนะคะที่เข้ามารับฟังนะคะ เพราะเป็น random นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ คนรักของคุณวางแผนที่จะแต่งงานกับคุณนะคะ ใครที่แต่งงานอยู่แล้วนะคะ ความรักก็จะดีนะคะ คนคนนี้นะคะ ก็รักคุณอยู่ตลอดเลย แล้วก็พร้อมจะมีสิ่งดีๆใหม่ๆให้คุณอยู่เสมอนะคะ ความสัมพันธ์นี้มองว่าต่อจากนี้ไปนะคะ เชื่อถือได้นะคะ แล้วก็คือเปิดใจได้อีกครั้งหนึ่งอย่างนี้นะคะ เป็นการให้โอกาสได้ตามที่หน้าไพ่ขึ้นมา แต่ว่ากุญแจอยู่ในมือคุณนะคะ คุณจะเหมือนอนุญาตให้เขาเข้ามาหรือว่ายังไงก็ขึ้นอยู่ที่คุณนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ